นี่เจ๊ฟ้าได้มาอยู่ที่ยโสธรเด้อจ้าพี่น้อง กะมาอยู่ตรงนี้ละค่ะ พิพิธภัณฑ์พญานาคเนาะจ้าพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้าจะรีวิวให้เบิ่งนะคะ ก่อนที่เฮาจะเข้าไปข้างใน เฮาก็ต้องซื้อบัตรจ้าพี่น้อง บัตรละ 20 บาทเด้อค่ะพี่น้องจ้า เข้าไปชมค่ะว่าข้างในนะคะ มีหยังแน่ค่ะ ตามไปกับเจ๊ฟ้าเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าหากว่าเจ๊ฟ้าบรรยายบ่ถืกกะเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นะคะ อาจจะเห็นคลิปนี้แล้วหลายท่านอาจจะอยากจะมานะคะ มื้อนี้ผู้เฒ่าสองคนจ้า แล้วก็กับเหลนนะคะ มานำเนาะค่ะเนาะ เจ๊ฟ้ามาธุระอยู่ที่ยโสธรจ้า เจ๊ฟ้าก็เลยรีวิวให้กับทุกคนได้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ไปจ้า ไปนำเจ๊ฟ้าเนาะค่ะพี่น้องจ้า เข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องจ้าว่าเป็นจั่งใด นี่แหละก็คือนะคะ อยู่ในด้านในเพิ่นนะคะพี่น้อง เด็กน้อยก็มาหลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ฟ้าเซินกล้องออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะ หลายๆ คนก็พาลูกเข้ามาชมนะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็ครั้งแรกนะคะ ที่ได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะ ไปหลายครั้งแล้ว แต่ยังบ่มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ เข้ามาเบิ่งในด้านในนะคะ มื้อนี้เจ๊ฟ้าก็สิถ่ายคลิปนะคะ ถ้าหากว่ามือสั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็สิบ่เว้ารายละเอียดหยังหลาย สิบอกแต่ว่าพาทุกคนมาชมมาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าบ่ได้ศึกษานะคะ รายละเอียดต่างๆ นะคะ พี่น้อง ก็ถ่ายรูปไปแบบนี้ล่ะค่ะ ว่าลงไปให้กับทุกคนได้เบิ่งได้เห็นแล้ว อยากจะพาลูกพาหลานเข้ามานะคะ เที่ยวมาชมนะคะ เมืองยโสธร แล้วก็ต้องมาที่นี่แน่นอนค่ะพี่น้องจ๋า พิพิธภัณฑ์พญานาคนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งใดคะ คือในหนังบ่ เข้ามาแล้ว เบิ่งเอาเด้อจ้า ให้เบิ่งนะคะเนาะ ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า บัตร 20 บาทค่ะพี่น้อง เพื่อว่าสิได้เข้ามาชมในตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ต้องบำรุงซอยเพิ่นค่ะ ค่าไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าไปนี่นะคะพี่น้องจ๋า บรรยากาศนะคะ รู้สึกว่า โอ้ นะ เป็นจั่งใด อธิบายบ่ถูกเลยจ้ะ แต่ว่าเข้าไปแล้วได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างค่ะ เพิ่นก็เปิดพัดลมให้นำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือแต่ละล็อกนะคะ เพิ่นก็จะปูพื้นนะคะ ต่างกันนะคะพี่น้องจ๋า ตรงนี้ก็คือพาลูกพาเต้ามานี่นะคะ เป็นตาพามาศึกษารายละเอียดต่างๆ เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยเขามาเห็นแล้วเขาก็สินะคะ ฮู้จักเองดอกเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาสิย่างเข้าไปโซนใดนะคะ ที่ไปที่มานะคะ ตำนานของจังหวัดยโสธร รายละเอียดต่างๆ นะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิลงให้เบิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ มาถึงนะคะ ล็อกสุดท้ายเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะบอกแผนที่ของจังหวัดยโสธร ว่าเฮาสิไปไสนะคะ ไปเที่ยวได้อยู่หม่องใดนะคะ รายละเอียดต่างๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปที่มานะคะ ของจังหวัดยโสธรนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มีโอกาสมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดยโสธร เจ๊ฟ้ารีวิวให้กับทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ต้องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าบรรยายบ่ถูกอีหรือว่าจั่งใด ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าบ่ได้ศึกษาที่ไปที่มาจริงๆ ค่ะ ย่างเข้าไปแล้วก็ถ่ายคลิปเลยค่ะพี่น้อง เสียเข้าไปก็ 20 บาทค่ะ